สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่รัฐก็จะพาทุกคนมาเดินตลาดหงาว
นี่ก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบ
ตลาดบ้านหงาวจังหวัดระนองนะคะ
วางเรื่องได้
อืม เออจะมีครบเลยมีข้าวมีอะไร แบบนี้ก็ได้เป็นกล่องเลยเนี่ย
อืม
นี่กล่องกี่บาทคะ
โอ้ยี่ห้าค่ะ
กล่องยี่สิบห้า
ขนมจีนก็ยี่ห้านะคะ เที่ยวข้าวนะ ข้าวน้ำ อุ้ยค่ะค่ะนี่ไม่ทำกับข้าววันนี้ไม่มี
อ๋อ
ไม่ได้ทำค่ะ
กับข้าวค่ะ แล้วมีอะไรบ้าง
เอาขนม
อันวันนี้สี่สิบบาทค่ะ
เอาขนมด้วย
เนาะ ไม่มีบ้าง
มีน้ำไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
มีค่ะ ยาวมุยาไม่มีทีค่ะ
บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวรอใส่บาตร
สี่ร้อยห้าสิบสามบาทค่ะขอบคุณมากนะคะ จะเด้งเท่าไหร่
เออ
อืม
ก็ไม่อยาก
พ่อไม่มีค่ะ แต่พ่อกินก๋วยเตี๋ยว
เอานี่นะ
กล่าวเลย
กับ
เอา
อ๋อ ครับผม
เจ้าแม่บ่นก
ได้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 
มองมองตัวนี้ได้ตัวเบอร์แล้วว่าเป็น คือจะมือมอง
ได้
อ่ะ ตามผู้บังคับบัญชา
ได้มากินเลย ได้
โอ้มีหลากหลายเลย อันนี้ชิ้นกี่บาทคะ
ชิ้นละสิบบาทครับ
อ๋อ
นี่อะไร
มันคล้ายๆเหนียวสองดังอ่ะ
อันนี้ อ๋อ อันนี้กินกับกาแฟเนาะ ขนมจีนนี่แหละ กินขนมจีนได้ไหม
ไม่กิน
เฮ้ยเบิร์ดไปต้องกินเลยนะ
ขนมจีน
เออที่ที่แม่หมอไปเดียว
ค่ะห้าบาท ห้าบาท
เอา แม่กานี่เหรอเอากี่ห่อเหรอ
อ่ากี่ห่อ
กินยาวกี่ห่อ
สามห่อ ห่อหมกห่อห้าบาท
ที่เท้าค่ะ แกได้มา แต่ไม่งั้นก็ไว้บ้านหนู
เออ
เอาไว้ป้าวิ
เดี๋ยวเราก็เดินกัน
ก็เดี๋ยวเราพระเดินก่อน
บาท
อ๋อกล้วยสิบบาท ถูกถูก ผักเหมียงกำกี่บาทคะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท ได้สิบบาท แม่จะพา สวัสดีจ้า สวัสดีแม่รัตเห็นในนี้ ยอดมะละ มะละขี้นก จะไปเก็บมะละขี้นก ดูอร่อยเลยเนี่ย เก็บเอา กินกับขนมจีน ขึ้นเต็มเลยเมื่อวานไม่เห็น วันนี้เสร็จ เสร็จแล้วจะไปกินกับขนมจีน ขมขมอร่อย นี่คือตรงเสาไฟ เด็ด เด็ด <coughs> เด็ดทีละใบทีละใบแบบนี้เลย โอ้โอ โอ้ยงามงาม เดี๋ยวจะได้กินทุกมื้อเลยก่อนกลับภูเก็ต ไฟใหญ่ๆ สุดยอด
เอาเลย อะไร ไม่เอาเลยหยิบนะหยิบนะ
แอบดูเหรอ
ดูเดี๋ยวเมียมาเมียมาดู เมียมาหาดูอยู่ข้างหลัง ไปแล้วดูอยู่ข้างหลังดูดู
กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวไปให้เมียไป